อันนี้แมงแคงครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล่องเบิ่งครับ เคยเห็นแต่ตัวใหญ่ๆนะครับแต่นี่จะเป็นตัวน้อยบ่รู้ว่าสายพันธุ์ใด สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ตลาดป่านะครับ ตลาดป่ากลางดงหนองมันทานนะครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันว่าข้างในมีหยังแหน่ครับ อันนี้จะเป็นพวกปลา ปลาซี่
อย่างจ้า
โอ้ขอถามหน่อยเลยครับว่าอิหยังนี่
อันนี้หางวัวค่ะ
หางงัวบ่
จ้า
โอ้ผมบ่เคยเห็น <laughs> อืม
จ้า มีหางวัว มีขาวัว มีทุกอย่าง มีเอ็นมีหู
ครับ
มีหางค่ะ
ที่เข้าไปเห็นหยังกินครับนี่
ต้มซุปค่ะ
อ๋อ นี่บ่ต้มซุปหางงัว
แม่นค่ะเนี่ยต้มซุปหางวัวค่ะ
อ๋อ
มีทุกอย่าง มีเอ็นแก้ว มีหาง
ครับ
มีหู จอกปลาจอกนี่
อ่านี่ครับดูปลาปลายังก่อนครับ
ปลาจอก
ปลาจอก
ปลาจอกชีแม่น้ำชี
โอ้ ตัวใหญ่มากครับ
สดๆปลาแม่น้ำชี
ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวไปเห็นหยังกินละบ้าง
ลาบหนึ่ง
<laughs> ตัวใหญ่ อ่านี่ครับ
มันแซ่บ
ตัวใหญ่มาก
อร่อย อร่อยมาก
ครับ เป็นขายตัวของใดบุ ตัวใหญ่จังสิขายยังไงครับนี่
ขายโลละร้อยสี่สิบค่ะ
อืม ร้านนี้ก็จะมี จิ้งหรีดนะครับ มีจิ้งหรีด มี มีหอย อันนี้จะเป็นหอยขมไหมหอยขัวมั้งครับนี่
หอยขัวหอยขัว
ไอหอยขัวครับ อันนี้จะเป็น หนูนะครับหนูนา หนูพุกเด้เนาะเขาเอิ้น ตัวใหญ่ๆเลย หนูพุก นะครับ พวกกุ้งฝอยพวกปลานะครับ มีหมดที่นี่นะฮะ ถ้าผู้ใดสนใจก็ มาแวะมาเดินชมได้ครับ อาหารหลากหลายครับอยู่นี่
หนังกล้วยค่ะมันละสิบบาทจ้า
หนังคุ้ย นี่ครับหนังคุ้ย
สิบบาทอันนี้หนังวัวส้ม ถุงละโลจ้ะร้อยหนึ่ง
อันนี้จะเป็น
หนังวัวต้ม
หนังวัวเนาะไอ้ที่
แมนค่ะ
ใส่ขี้เหล็ก
อันนี้เป็นสมปลาจ้า
ครับ ว่าอาหาร
สมปลาขาวไข่ ปลาซี่
ครับ อันนี้แมงแคงมันคือตัวหน่อยแท้
เป็นแมงแข้งอันค่ะ
ผมเคยเห็นแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะนะ รสชาติก็คือกันบ่ครับ อ๋อ อันนี้ถุงละร้อยบ่
แม่นค่ะ
เฮาไปเฮ็ดหยังกินบัดนี้ครับ
ไปตำป่นก็ได้ค่ะ ไปคั่วกินเล่นก็ได้
ตำป่น อืมอันนี้แมงแคงครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล่องเบิ่งครับ เคยเห็นแต่ตัวใหญ่ๆนะครับแต่นี่จะเป็นตัวน้อยบ่รู้ว่าสายพันธุ์ใด รสชาติก็สิคือกันเนาะครับก็หมูตัวใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเบิ่ง จักบาทก็ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองดู เห็ดนะครับ เห็ดขอน เห็ดขอนอันนี้จะเป็นไอ้ผักหวานเนาะผักหวานปลา ก็มี ผักบกครับก็เป็นผักบกผักอีสานหรืออัลมอนด์อัลมอนด์อีสานนะฮะ หอยเดียด้วยเนาะ
หอยเดือค่ะ
กับหอยเลื่อยอันเดียวกันบ้าง
อันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน
อ๋อ
แล้วแต่เอิญแล้วแต่บานเอิญที่นู่นค่ะพี่ค่ะ
ไอ้ที่ว่าอยู่ในป่า
แม่นค่ะแม่น
หอยบางที่ก็เอิ้นหอยเลื่อย บางทีก็เอิ้น
หอยเดือ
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 มันขึ้นหน่วยใหญ่
นะคะโตเต็มใบแล้ว
อืม
ที่นู่นค่ะพี่นะคะ
ครับ อันนี้ ที่นู่นครับ
กินนู่นมน
ที่นู่นมนเอาไปตำแจ้วครับ นี่แมงดาตัวนี้
แม่นค่ะเริ่มฤดูแมงดา
โอ้แมงดาหลายครับไผมาหนานี่ได้กินแมงดาด้วยครับ นี่ฮะ แมงดาถุงจังใดนี่
สามตัวหาสิบบาทค่ะแมงดาหอม
อืม
แต่ว่าขันบ่หอมน่ะตอนนี้ขายอยู่สิบห้าตัวร้อยแต่ว่าแมงดาบ่หอมน่ะเบิดแล้ว
ครับ มีหอยมีปลาไหลเห็ด เห็ดเขาไข่บ่
เฮ็ดไข่
เห็ดไข่นานี่ก็มีบ่ครับอืม
ฝนตกว่างเกี่ยวเขาแม่ล่ะ
อ๋อครับ
ตกแห้ง
อ๋อเห็ดเห็ดเห็ดไข่ครับเอาไปตำตำป่นนะฮะ
ตำปนตำแก้ว
อืม เออ ถุงเท่าไรเขียดตะหน้าครับ
ร้อยหนึ่งค่ะ
อ่าถุงละร้อยนะครับ
ใช่ไหมค่ะเฮ็ดตะไคร้หรือไม่ให้ร้อยเดียวสามอัน แล้วหมูเสาขายร้อยกว่า